สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU87 115 แรงม้าครับ รถห้างแท้จดทะเบียนปี 40 ครับ เครื่อง Toyota 14B ครับ 115 แรงม้าเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้น รถภายในอุปกรณ์ครบครับกระบะบรรทุกช่วงยาว 4 เมตร 30 เปิดได้ 3 ด้านครับ รถขับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหา 6 ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 145,000 บาท 145,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ